แอ่วดีที่เชียงราย
LD ที่เชียงราย สวัสดีค่ะแอ่วดีที่เชียงราย
สวัสดีค่ะแอ่วดีที่เชียงรายวันนี้พักแอ่วก่อนนะเจ้าเพราะมีภารกิจสำคัญปาเปื่อนสาวนะเจ้ามาดูห้องหอเจ้าจะแต่งงานแล้ว
ค่ะ <laughs> ห้องพักเฉยๆค่ะ
อ้าวสมรสเท่าเทียมไง
ต้อนรับสมรสเท่าเทียมเราหาห้องพักไว้ก่อน และหลังจากนั้นเราค่อยหาคนมาอยู่ด้วย
อ๋อ
โอเคไหม
ที่นี่นะคะบอกได้เลยจะต้องชอบแน่ๆเธอชอบแน่ๆเพราะว่าตอบโจทย์ความต้องการของเธอทุกอย่างฉันรู้ใจเธอไปดูไหม
ค่ะ ทำไมคะ โอเคได้เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ไหนนะคะที่ไหนเอ่ย
จ้ะ นี่ไง
อ้าวที่นี่เหรอ
กัลปพฤกษ์ แกรนด์ พาร์คเชียงรายค่ะ
เย้อันนี้ไม่ได้เตรียมใช่ไหม อันนี้เป็นธรรมชาติ <laughs> ไปเลยค่ะ ฉันบอกสเปคของฉันนิดนึงได้ไหม
จะเป็นผู้ชายเหรอ
สเปคห้องสิคะ
อ๋อจ้าจ้า
สเปคคอนโดล่ะค่ะ
จ้า
เมื่อกี้เห็นเข้ามามีความปลอดภัยนะมีรปภ.ที่แบบดูแลเข้าออกตลอดเลยนะคะความปลอดภัยเลิศนะคะผ่านเลยลานจอดรถก็จึ้งนะกว้างขวางมากเดี๋ยวเราไปดูขออนุญาตดูส่วนกลางก่อนได้ไหม
จ้า นี่จ้ะ
ส่วนกลางที่อยากจะต้องการนะคะ
นี่เธอสามารถมาฝึกซ้อมเพื่อไปโอลิมปิกได้เลย
อ๋ออันนี้เป็นสระว่ายน้ำอันนี้มาตรฐานโอลิมปิกเลยเหรอ
ใช่ ถูกต้องที่สำคัญเนี่ยที่นี่เขาเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือจ้ะเธอยาว50
ค่ะ โอ
เมตร
โอเค โอ้โหนี่คือโซนของ
เหมาะกับเธอมากเนี่ยสาย healthy ไม
ฟิต เนสนะคะ
อันไหนลองซิไหนลองซิ
เดี๋ยวลองนะคะ โอ้กี่กิโลค่ะ
เรา ต้องช่วยกันดึงแล้วล่ะเนี่ยโอ้
<laughs> เอาเจ้ากันดีค่ะ
my god กัลปพฤกษ์ แกรนด์ พาร์คเชียงรายที่นี่เหมาะกับเธอมากมาย
ยังไงคะ
ชีวิตที่เลือกได้คอนโดมีดีไซน์จ้ะ
สวยด้วยนะคะจึงด้วยนะคะ
โอ้แล้วเธอดูห้องพักสิเขาเป็นอาคารพักแบบ5ชั้นเลยนะแล้วมี2อาคารเธอจะเลือกอยู่อาคาร
ค่ะ
A ก็ได้อาคาร B ก็ได้
อ๋อ
แล้วมีร้านค้าภายในเนี้ยเธอซื้อของสะดวกสบาย
มีด้วย
แทนแท
อ๋อ
นอันนี้คือห้องแบบแรกนะคะสาวคือจะเป็นห้องแบบห้องเปล่าถ้าเธอมีเฟอร์นิเจอร์เธอก็เอามาตกแต่งห้องได้เลยตามแบบสไตล์ของเธอ
ค่ะ เราออกแบบเองได้เอาแบบเฟอร์นิเจอร์ได้เป็นห้องโล
ใช่ อัน่นี้คือ
งๆแบบนี้
ห้องน้ำนี่กว้างพอไหมคะ
มีห้องน้ำโอเคโอเคค่ะ
2 คนได้ไหมคะ
อยู่ได้ 2-3 คนนะคะไม่มีปัญหา
โอ้ย
<laughs> แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นห้องนอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็มีห้องรับแขก
จ้ะพอไหมคะ
มีโซนทำครัว
พอไหมคะห้องรับแขก
มีระเบียงด้วยนะคะ
เนี่ยเธอก็ทำกับข้าวได้รายได้ โอ้ยเธอ
Gonna take it slow when I'm loving you. Gonna take it slow when I'm loving you.
และห้องนี้นะจ๊ะมาย
ค่ะ
พร้อมอยู่เลยจ้ะ
โอ้โห
เธอเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วก็เข้ามาอยู่ได้เลย
หอบเจ้าบ่าวเข้าได้เลย
เอาเสื้อผ้าตัว
<laughs> อ๋อโอเค
เห็นก็มีเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างครบนะเจ้า
โอเคมีโอ้
เห็นไหม
โซฟา
ใช่มาดูห้องนอนจ้ะ
ดูห้องนอนก่อนค่ะ
มาดูห้องนอนจ้ะเอ้ย
ห้อง
เธอต้องทดสอบเตียงนุ่มหรือเปล่า
นอน ได้ค่ะเอามีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบครัน
Take it slow when I'm loving you. Gonna take it slow when I'm loving you.
ดังนั้นนะจ๊ะใครที่กำลังมองหาคอนโดสำหรับอยู่พักอาศัยกัลปพฤกษ์แกรนด์พาร์คเชียงรายจ้ะ
ชีวิตที่ดีที่ลงตัวนะคะอยู่ในตัวเมืองเชียงรายใกล้ถนนสายหลักด้วยนะคะ
ค่ะคอนโดคุณภาพสไตล์ modern tropical นะคะโดดเด่นด้วยการดีไซน์ผสมผสานการใช้ชีวิตแบบคนเมือง
คนในเมืองนะคะ
เจ้าสะดวกปลอดภัยนะคะและที่สำคัญเนี่ยมันทำให้ชีวิตเรามีคุณภาพ
ค่ะอย่าลืมนะฝากกันไปด้วยสำหรับกัลปพฤกษ์แกรนด์พาร์คเชียงราย
เป็นไงเธอกัลปพฤกษ์แกรนด์พาร์คเชียงราย
โอ้โหค่ะจึ้งมากปังมากตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนที่อยากอยู่คอนโดที่แบบว่าหรูหรามีสไตล์
ถูกใจบ่าวสาว
นะคะ ถูกใจฉันนะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนอยู่ในเมืองอย่างแท้จริง
แม่นเจ้าหรือว่าถ้าใครต้องการจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้าไปได้ที่เพจ
ค่ะ
Facebook กัลปพฤกษ์แกรนด์พาร์คเชียงรายได้เลยค่ะ
นี่นะคะติดต่อสอบถามกันได้เลยเข้ามาชมห้องตัวอย่างกันได้นะคะและช่วงท้ายฝากไว้ด้วยฝากติดตามกันด้วยสำหรับแอ่วดีที่เชียงรายก็มากันเป็นระยะระยะระยะนะคะ <laughs> วันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย
แอ่วดีที่เชียงราย
ที่เชียงรายฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และ Subscribe
ผ่านทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage แอ่วดีที่เชียงรายมาแอ่วด้วยกันนะเจ้า
LD ที่เชียงราย ไปเจ้า